มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้สีแดงก่อนนะคะ วันนี้ใช้เป็นเชือกฟอกนะคะ พาดไหมไว้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ พาดมาแบบนี้ แล้วก็พันกับนิ้วกลางค่ะ จิ้มเข็มลงไปในห่วงนะคะ เกี่ยวไหมออกมา แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม มาร์คโซ่ที่สามไว้เลยนะคะ ถัก F ค่ะ พันไหมหนึ่งครั้ง จิ้มเข็มลงไปในห่วงค่ะ เกี่ยวไหมออกมา ปลดทีละสองห่วงนะคะ มาร์กไว้ค่ะ ถัก F อีกหนึ่งค่ะ มาร์กไว้ค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก F สามหลัก โซ่หนึ่งค่ะ ถัก F อีกสามหลัก จะถักทั้งหมดสี่เซตนะคะ ถักเสร็จแล้วดึงปลายไหมนะคะ ดึงตรงนี้ดึงให้แน่นเลยค่ะ ถักซีเลื่อนห่วงไปโซ่ที่สามที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะ จิ้มเข็มลงไปค่ะ เกี่ยวไหมออกมาแล้วก็ลอดห่วงนี้ค่ะ เราจะถักซีเลื่อนห่วงทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ หลักสีม่วงค่ะ จิ้มเข็มลงไป เกี่ยวไหมออกมา ลอดห่วง แล้วก็ลอดห่วงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตรงที่เราถักโซ่ไว้ค่ะ ตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่ค่ะ ถักโซ่เสร็จแล้วมาร์กตรงโซ่ที่สามไว้นะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปในช่องเดิมค่ะ มาร์กไว้ตรงโซ่ที่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็มาร์กตรง F ที่หนึ่งตรงนี้ด้วยค่ะ F อีกหนึ่งครั้งค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ F ลงไปในหลักเดิมสามครั้งค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไปในหัวมุมที่สองนะคะ ถักลงไปสามหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ถักลงไปอีกสามหลักนะคะ ถักแบบเดิมให้ครบทุกมุมเลยนะคะ ถักซีเลื่อนห่วงลงไปในโซ่ที่สามตรงนี้ค่ะ ถักเหมือนแถวที่หนึ่งเลยนะคะ เลื่อนห่วงสี่ครั้งนะคะ ถักโซ่สามค่ะ ถัก F สองหลัก โซ่หนึ่ง F สามหลักค่ะ หลักสุดท้ายไม่ต้องปลดจนหมดนะคะ ปลดสองแล้วก็เหลือไว้สองแบบนี้นะคะ เปลี่ยนไหมค่ะ ไหมสีขาวนะคะ เกี่ยวไหมสีขาวลอดห่วงแบบนี้นะคะ วิธีการเปลี่ยนไหมนะคะ ถัก F ลงไปในช่องกลางค่ะ เราจะซ่อนไหมสีขาวกับสีแดงไปด้วยเลยนะคะ วิธีการซ่อนก็คือ จิ้มเข็มลงไปแล้วก็พาดไหมไว้บนเข็มนะคะ หลักที่สามเราจะไม่ปลดจนหมดนะคะ จะเหลือสองห่วงแบบนี้ เปลี่ยนไหมสีแดงขึ้นมาค่ะ ลอดห่วงแบบนี้นะคะ
ถัก เอฟ สามหลักค่ะ พาดไปด้วยเลยนะคะ ไหมที่อยู่ด้านหลัง โซ่หนึ่งค่ะ F อีกสามหลักค่ะ ช่องถัดไปนะคะ F สามหลัก F หลักที่สามไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ
เปลี่ยนสีนะคะ ถัก F สามหลักลงไปตรงหัวมุมค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ถักไปถักมาเริ่มจะออก <laughs> นอกกรอบ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ F อีกสามหลักนะคะ แต่ว่าหลักที่สามเราไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ถัก F ลงไปสามหลักค่ะ แต่ว่าหลักที่สามไม่ต้อง ไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ในหลักที่สาม เปลี่ยนสีค่ะ แล้วถัก F ลงไปตรงหัวมุม สามหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ F อีกสามหลักค่ะ หลักที่สามไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงค่ะ
เปลี่ยนสีค่ะ
แล้วถัก F ลงไปในช่องถัดไปสามหลักค่ะ
โซ่สามค่ะ ขึ้นแถวใหม่เราจะถักโซ่สามทุกครั้งนะคะ ถัก F ลงไปสองครั้งค่ะ ไหมสีขาวถักไปด้วยนะคะ เอาพาดไว้บนเข็มค่ะ มือใหม่ให้มาร์กไว้ทุกครั้งนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก F อีกสามหลักนะคะ หลักที่สามไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ เปลี่ยนสีค่ะ
ถัก F ลงไปในหลักถัดไปสามหลักค่ะ หลักถัดไปอีกสามหลักค่ะ หลักที่สามไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงค่ะ เปลี่ยนสี แล้วถัก F ลงไปตรงหัวมุมสามหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ F อีกสามหลักนะคะ ถัก F ลงในช่องถัดไปค่ะ สามหลัก แต่ว่าหลักที่สามไม่ต้องปลดหมดนะคะ เปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีค่ะ ถักสีขาวสามหลักค่ะ ถักสีขาวอีกสามหลักลงหัวมุมนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ สีขาวอีกสามหลักตรงหัวมุมนะคะ
ถักสีขาวลงช่องถัดไปสามหลักค่ะ ช่องถัดไปก็สามหลักเหมือนกันนะคะ จนถึงหัวมุมเลยค่ะ
หัวมุมก็เป็นสีขาวนะคะ ช่องถัดไปอีกสามหลักนะคะ หลักที่สามไม่ต้องปลดหมดค่ะ เปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนสีค่ะ แล้วถักสีแดงลงในช่องถัดไปสามหลักนะคะ ถักสีเลื่อนห่วงค่ะ สีแดงสามห่วงนะคะ แล้วก็ห่วงสุดท้ายจะเป็นสีขาวนะคะ จิ้มเข็มลงไปค่ะ เกี่ยวสีขาวออกมานะคะ เลื่อนห่วงแบบนี้ แถวนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะคะ
หัวมุมทั้งสี่มุมเราจะถัก เอฟ สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สาม ลงในหลักเดียวกันในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ช่องถัดๆไป เราจะถัก เอฟ สาม ทุกๆช่องเลยนะคะ
ถักทั้งหมดสามแถวนะคะ ถักมาได้สักหน่อยก็ตัดไหมสีแดงออกเลยนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ถักต่อไปให้รอบเลยนะคะ ถักโซ่สามค่ะ แล้วก็มาร์กไว้นะคะ ตรงโซ่ที่สาม ถักเพิ่มสองโซ่ค่ะ แถวนี้เราจะถัก F ลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในหลักเดียวกัน หัวมุมของแถวนี้เราจะถัก F แค่สอง หลักนะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปในทุกๆหลักตามหลักตรงนี้เลยค่ะ ถัก F ลงไปในหลักนี้นะคะ ให้ตรงกับขีดนะคะ อันนี้หลักที่สอง หลักถัดไปค่ะ นี่ ถักตามหลักไปทุกๆหลักเลยนะคะ หัวมุม เอฟ หนึ่ง โซ่สอง เอฟ หนึ่ง ถักได้สองชิ้นงานแล้ว เอาชิ้นงานมาประกบกันค่ะ เราจะเย็บขอบแล้วนะคะ จะเริ่มจากหัวมุมบนนะคะ จิ้มเข็มลงไปในโซ่นะคะ ควักไหมออกมาแล้วถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในหลักเดียวกันค่ะ ปลายไหมด้านหลังเราจะถักไปด้วยเลยนะคะ โดยการพาดไว้บนเข็มแบบนี้นะคะ ถัก X ไปหลักละหนึ่งครั้งนะคะ จิ้มเข็มจิ้มเฉพาะครึ่งโซ่ตรงนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของโซ่ค่ะ ต่อไปถักสายนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวที่เราต้องการเลยค่ะ มีนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ถัก สองร้อย โซ่กำลังดีค่ะ เวลาสะพาย ถักโซ่ครบแล้วนะคะ ถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักที่หนึ่งค่ะ แล้วถักโซ่ให้เท่ากับเมื่อกี้เลยนะคะ เมื่อกี้ถัก สองร้อย รอบนี้ก็ถักอีก สองร้อย โซ่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เก็บปลายไหมค่ะ